วันดีคืนดีก็ปล่อยออกนอกพระราชวัง ใช่ไหม มันก็เห็นสิ363จะหนีไปไหนทีนี้มันก็เห็นไปหมดกวาดไปหมด เดินทางใช่ไหม <laughs> ซึ่งมันต่างกับอยู่ในรั้วในวังกันแบบสิ้นเชิงเลย นะ มีคนแก่คนเจ็บคนตายสงสัยยิ่งหนัก จุดนั้นแหละครับ มันก็มาปะทะยอดอกเลย ว่าเฮ้ย ยิ่งยงเกิดขึ้นแล้ว ภาวะคำว่ายิ่งยงยิ่งยงมันแปลว่าท้าทายนะครับ ยิ่งยงสง่างามสมศักดิ์ศรีของชายชาติชาตรี รู้ไหมเนี่ย ยิ่งยง เหมือน ราชสีห์กำลังจะเห็นเหยื่อ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเหยื่อขยับปุ๊บ กระโจนใส่เลยทันทีเลย เนี่ยยิ่งยงยิ่งยง ไม่ได้ฟังเสียงเอฟไม่รู้ มันรอดสายตาไม่ได้หิวก็หิวเนาะ <laughs> ราชสีห์หิวเหยื่อ เฮ้ นั่นครับว่าความภาวะยิ่งยงมันเกิดขึ้นในใจเฮ้ยกูต้องไปถามหาคำตอบว่า มันเกิดขึ้นมาครับ เนี่ย มนุษย์ที่เขาเรียกว่า born to be เกิดมาเป็นชาติอะไรก็ห้ามไม่ได้บอกให้ทราบว่า born to be เกิดขึ้น เกิดมาเป็นเกิดมาเพื่อ อะไร เพื่อ หาคำตอบซึ่งยังไม่มีใครตั้งคำถาม งงไหมเนี่ย แปลว่าสิทธัตถะถามเองเข้าใจอย่าง ทำไมไง Why what when where why who whom whose นั่นไงนั่นไง ถามไป ก็ไม่มีใครตอบได้ ไม่มี ก็ตลอด ชีวิตแล้วครับ ค้นคิดกับสิ่งเหล่านี้ ทำอะไรก็สำเร็จเสร็จสิ้นมาหมดแต่สิ่งที่มันคาใจเนี่ยตั้งแต่หนุ่มจนกระทั่ง อายุ15 16นะ ก็แตกเนื้อหนุ่มเนาะจนกระทั่งอายุถึง28 29 30เงี้ย นี่ทำอะไรก็ทำมาหมดแล้วรับรู้อะไรต่างๆนะจะเรียนรู้วิชาการบ้าบอคอปองอะไรต่างๆที่มันเขาร่ำเรียนกันไม่รู้ศาสตร์ใดวิชาใดก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ไม่เคยเป็น รองใครเลยเงี้ย แต่เล่นศาสตราวุธแล้วก็ไม่เป็น รองใครเงี้ย เอาอะไรกัน แต่มันคาใจอยู่ทำไมมันถึงแก่ได้เจ็บแล้วก็ตาย นะ เนี่ยต้องไปหาคำตอบไม่ได้นี่ครับว่าคำว่าบริบทหรือว่าอารมณ์ของคำว่ายิ่งยงมันเป็นอย่างนั้นนะพี่นะ ตรงนี้แหละฮะ เป็นไปได้ไหมนี่ที่บอกว่า passion อันยิ่งใหญ่ จุดผลักดันที่ยิ่งใหญ่ นี่มา passion passion นะภาษาสมัยใหม่นี่ passion passion นะ panic panic ไมเกรนไมเกรน ภาษาเขา แจงนะ นะนะนะ เอาละ จะเริ่มมาแล้วนะ ยิ่งยงยิ่งยง ว่าแล้วก็ เสร็จภารกิจ ออกนอกรั้วนอกวังก็เข้าที่พัก ครุ่นคิดนั่นนะครับ ไม่ยอมจบ ตั้งแต่อายุ 15-16 ปี จนกระทั่ง 29 ปีทำนักกถาไม่หมด พ่อก็อยากจะให้เป็นผู้ครองเมือง ลูกพระมหากษัตริย์ สืบสานมรดกตกทอดให้หน่อย มีคนเดียว มันก็ไม่เอา แล้วต่อมาอีกอารมณ์หนึ่งก็คือมีแต่ความเป็นอหังกา ไอ้คำถามที่หาคำตอบยังไม่ได้เนี่ยครับว่ามันทำไมถึงแก่เจ็บตาย เห็นไหม ทีนี้ก็เสือผืนหมอนใบแล้วมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับตัวนี้ ก็ไปวนๆแล้วครับ ไม่ได้สนหรอกครับ ใครจะบอกว่าตัดชนะแต่พอตัวก็ไม่สนไปตายดับหน้ากันแล้วกันเห็นไหม